สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปวัดวังน้ำเย็นกันนะครับ เราจะไปดูว่าวัดวังน้ำเย็นมีอะไรบ้าง เป็นวัดที่แบบคนไปเยอะมากแถวอีสานนะครับ เราจะไป กันเลย let's go ไปกันต่อเลย เจอกันที่มหาสารคาม วัดวังน้ำเย็น หลวงพ่อสุริยัน ให้ลมหายใจหนึ่งทาง คือรักจริง ตอนนี้เรามาถึงวัดวังน้ำเย็นแล้วนะครับอยู่ข้างหลัง ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ เราจะไปชมกัน ตอนนี้ก็คือเป็น ท้าวเวสสุวรรณ คนเยอะมากนะครับ ตอนนี้คนเยอะมาก รอซื้อธูปเทียนอยู่นะครับ เราจะไปสักการะไหว้ท้าวเวสสุวรรณ คนคือเยอะมากครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยละมั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าพอดีเลยปะจับมาเก้า
สุดยอดเลยครับ เราจะไปไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ข้างหลังจะเป็นศาลาไม้ตะเคียนข้างหลังนะครับ
อาสาวัคยาวนังสุโขโหตุ ศีละท่านั่งนิพพานังปรมังสุขังสาธุข้าพเจ้าบอกชื่อกันนะครับบอกชื่อนามสกุล
เราจะขึ้นไปบนศาลาไม้ตะเคียนนะครับ ตรงข้างหลังเราก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ ที่อยู่ในศาลาเราจะมาสักการะบูชานะ
เป็นไงครับ
เอ้าคอยด้วยจะถ่ายรูปเลย
ไอ้กลางวัน เข้าวัด กลางคืนปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ถือว่าทำบุญครับผม
ทำบุญก็หวังจะได้บุญครับ ทำยังไงถึงจะได้กับคุณ
มันมืดปะ โอ้ยมืดนะ
ไปทั่วที่
กว่ากว่าจะมาถึง รู้สึกยังไงครับ หลับทั้งค่ะหลับทั้งตลอดทาง
เราไปได้วัตถุมงคลมาครับ นี่จะเป็นชนะจน เป็นเลทสี่บาทนะครับ
สมปรารถนา
สมปรารถนา อันนี้จะเป็นพระนาคปกชนะชนะจน สมปรารถนาเหมือนกัน ของพ่อสุริยันนะ จะมีอีกรุ่น นี่เป็นพระหลวงพ่อสุริยัน ชนะจนเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ เป็นผงไม้ตะเคียนนะครับ ได้วัตถุมงคลมา เราจะพาไปชมบรรยากาศ ที่วัดนะครับ เราจะไปกุฏิพระสุริยันกันนะครับ เราจะไปท่านผูกแขนให้ Let's go มาเลย ตามมาเลย ด้านหลังเราจะเป็นจุดที่เปิดให้จองครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ข้างหลังเราจะเป็นเจดีย์สีทองครับ สวยงามมากครับ
ขอเหรียญใส่บาทขอพรขอโชคขอลาภครับ บาทนี้คือบาทสมปรารถนาของพระอาจารย์สุริยันครับ มีถังเหรียญแรกในถังนี่ครับ
ก็บอกเลย อีบ้าก็กิน เย้
เยสสอง สาม
บ่เคยพลาดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเหรียญผ่านไปหนึ่งแต้มหนึ่ง
เขาเดียวแหละ
<laughs> คนเดียว คน
เฮ้ยลงกับกู
เออ
เย้อยากใส่ความยาก บ่มีบุญเลยวะ
เราจะไปไหนต่อไปชมกันนะครับต่อไป
ไปป่า ไม่ได้หรอกสีกา